ค่ะขอบคุณค่ะนายอำเภอกาบเชิงก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่พักภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวขณะนี้นะคะอย่าเพิ่งกลับไปบ้านค่ะโดยแจ้งเตือนว่าในระยะนี้ยังมีการปะทะตามพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องค่ะ ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างจากจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมไม่ไกลซึ่งพบว่ายังคงได้ยินเสียงปืนใหญ่เกิดจากการปะทะกันดังขึ้นเป็นระยะซึ่งบ้านเรือนของประชาชนยังคงปิดเงียบ เนื่องจากไปพักยังศูนย์พักพิงชั่วคราวตามที่ทางอำเภอได้แจ้งเตือนตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังกระจายเข้าพักภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้วซึ่งนายอำเภอกาบเชิงระบุว่าสถานการณ์การปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอกาบเชิงยังคงได้ยินเสียงปืนและอาวุธหนักปืนใหญ่จากการปะทะกันอย่างต่อเนื่องพร้อมกันนี้อยากฝากให้พี่น้องประชาชนที่พักภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวให้พักอาศัยภายในศูนย์พักพิงไปก่อนเนื่องจากสถานการณ์การปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง
พี่น้องประชาชนที่อยู่ศูนย์พักพิงหรืออยู่บ้านญาติก็ดีนะครับช่วงนี้เนี่ย ไม่ควรมาเป็นอย่างยิ่งนะ ใจเย็นครับไม่ควรมาเป็นอย่างยิ่งในพื้นที่นะ เพราะว่ามันอันตราย อันตรายสำหรับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาแล้ว ทางกัมพูชาเนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้เล็งเป้าทหารอย่างเดียว เขาเล็งเป้าประชาชนแล้วก็จุด รวมคนตรงไหนที่เขาอยู่รวมกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าที่ผ่านมา หกเจ็ด วันเนี่ยเขาก็จะใช้ใช้วิธีการ สายลับทั้งหลายมาดูพื้นที่มาดูสถานที่มาดูอาคารเราก็ไม่รู้เราก็พยายามที่จะ ระมัดระวังแล้วก็ ทางตำรวจเองก็ตั้งนงตั้งด่านอยู่แต่บางครั้งเนี่ยสถานการณ์การสู้รบอ่ะ มันมันจะเป็นต้องหลบลูกปืนก่อนมันจะไปตั้งทะเลอทะล่าตลอดก็ไม่ได้นะก็เลยบางครั้งก็อาจจะเป็นการละหลวมแต่การละหลวมมันก็เซฟพวกเรา นะก็
ขณะที่จังหวัดสุรินทร์ได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางการสัญจรบริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองสี่และหมายเลขสองสามสองแปดเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งจังหวัดสุรินทร์ได้มีคำสั่งให้ประชาชนในพื้นที่พักอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาได้ทำการอพยพพื้นที่ชายแดนไปพักอาศัยยังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางการกำหนดไว้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัญจรเดินทางบนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองสี่ช่วงแยกหินโคนตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงถึงตำบลตะเมียงอำเภอพนมดงรักและทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามสองสี่ช่วงตำบลด่านอำเภอกาบเชิง ถึงตำบลตาตุมตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ และที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดสุรินทร์ประชาชนชาวอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ที่อยู่ใกล้กับปราสาทตาควายได้ติดตามข่าวสารจากช่องทางไลน์กลุ่มของหมู่บ้านทราบว่าปราสาทได้รับความเสียหายบางส่วนจากการปฏิบัติการทางทหารซึ่งชาวบ้านบอกว่าไม่เป็นไรได้ขอให้ทหารทุกนายปลอดภัย
ค่ะ
อัปเดตข้อมูลข่าวสารบ้านตัวเองยังไงคะ
ก็ทางไลน์กลุ่มก็ส่งมาเรื่อยๆค่ะสถานการณ์ทุก ทุกอย่างเขาก็จะส่งมาในไลน์ก็รับรู้ข่าวสารตลอดค่ะ นั่นแหละใช่
แล้วแล้วทราบปราสาทตาควายไหม
จากควายก็ถล่มอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่า สถานการณ์คงจะดีขึ้นหน่อยว่างี้นะจ้ะ แต่ก็บอกดีใจนะที่ถล่มไปก็ คือจัดให้มันจบสิ้นไปเลยเงี้ยไม่งั้นมันจะเป็น ยืดเยื้อไปอีกนะคะ นั่นแหละค่ะ
ตอนนี้ส่งกำลังใจให้กับทหารแนวหน้าหน่อยค่ะ
จ้าก็ส่งกำลังใจอยู่พิมพ์ข้อความส่งไปทุก ทุกกองกำลังอ่ะจ้า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่ทหาร ทุกๆกองกำลังให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากสถานการณ์
ค่ะและทั้งหมดนี้คือภาพรวมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ